ครับ สวัสดีครับ นี่ห้องพี่อุ๊บนะครับ กลับมาถึงห้องแล้วนะครับ วันนี้ไปอัดรายการที่ช่อง 5 เป็นรายการสดโชว์แหลกแจกดะ by Only One นะครับ ทุกวันเสาร์เวลา 16.30 ถึง 17.30 น.ทางททบช่อง 5 นะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆนะครับ มาพูดมาบรรยาย ให้ท่านผู้ชมรับทราบถึงสรรพคุณนะครับ แล้วก็สิ่งที่มีประโยชน์ต่อพวกเราและท้ายเบรกของทุกรายการนะฮะของทุกเบรกก็จะมีแจกเงินให้กับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ต้องเล่นเกมอะไรเลยนะครับ โทรมาก็ ทำตามกฎกติกาก็จะได้เงินเลยครับ นี่คือห้องนะครับ ก็เพิ่งกลับมาเหนื่อยเลยก็ครูชาไทยทำห้องให้เป็นไงเด็กๆมาเลยนี่ห้องพี่อุ๊บนะครับ ก็ ช่วงนี้งานเยอะนะครับ <laughs> งานเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวเลยเดี๋ยวก็วันนี้จะกิน ไอ้นี่ไข่เจียว เกรียมๆใส่หอมหัวใหญ่ กินกับน้ำพริกตาแดง เดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยวโชว์เด็กๆกันแสงไม่ค่อยสวยเลยตรงนี้เนาะแสงตรงนี้สวยไหม แสงตรงนี้สวยกว่า นะ แสงดีไหม เบอร์ แสงตรงไหนสวยครับเดี๋ยวหาแสงก่อน <laughs> หาแสงนี่ดีไหม แสงดีไหมครับ เดี๋ยวอย่าโอ้ย ไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยนี่นะครับเดี๋ยวโชว์ทีละตัวว่ามีใครบ้างอยู่ในห้องนี่สี่ยอดกุมารแสบ เดี๋ยวยังไม่ได้อาบน้ำเลยเพิ่งกลับมาถึงนี่วิเชียรมาศนะครับวิเชียรมาศนะครับวิเชียรมาศ ชอบนอนเอาคอเด้งพาดคอพี่อุ๊บเหนื่อยอ่ะที่เราหายใจไม่ออกทำไม <laughs> นะครับว้ายเกี่ยวต้มหูแม่ทำไมเกี่ยวต้มหูแม่ <laughs> มาทางไหนอยู่นะมาเร็วใครมาเร็วลุงมานี่เจ้าสัวเจ้าสัว ขายต่อดีไหมไม่ขายนะเรื่องอะไรขายนะเลี้ยงเข้ามาต้องเลี้ยงเข้าตลอดไป เพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งมาจากช่อง5สนามเป้าจากรายการมาตอนนี้ทุกวันเสาร์นะครับก็จะจัดรายการไปไหนก็ไม่ได้แล้ว ถ้าไปงานต่างจังหวัดต้องไป คืนวันเสาร์หรือไม่ก็เช้าวันอาทิตย์กับวันจันทร์อังคารนะครับเดี๋ยวจะต้องไปโคราชนะครับไปถ่ายคอนเทนต์ดีๆบ้านหมอปลาอาจจะเจอหมอปลาวันจันทร์และวันอังคารไปเพชรบุรีเดี๋ยวดูทีหนึ่งว่า เหตุการณ์พื้นที่สุ่มเสี่ยงหรือเปล่าเพราะตอนนี้กลัวทั้งชาไทยทั้งมังกรเล้งกลัวกันหมดเลยทั้งไงนี่พี่เสือมาเร็วนี่เอาไงมาไงมาเร็ว เร็วใครมาเร็วแสงดีไหมใครอยู่ในตะกร้ามาเร็วมาทองดำมาเลยทองดำมา นี่ทองดำลูกครึ่งไทยเปอร์เซียนะครับครับ <laughs> นะครับโอ้ช่วงนี้2 วันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะมัวเหนื่อยด้วยแล้วก็2-3 วันนี้มาขาวมาเร็วมาเลยขาวมา เอ้ใครมาหาแม่นะครับอย่าดื้อนะช่วงนี้งานเยอะนะครับก็มีงานเป็นพรีเซนเตอร์ปีนี้เป็น3ตัวแล้วนะครับมี เกตกมลคลินิกนะครับสมุนไพรเสริมอาหารมะขามป้อมนะครับ 100% วิตามินซีนะครับแล้วก็จะมีล่าสุดนะครับโจรสลิดปลาสลิดบางบ่อนะครับและอีกตัวหนึ่งเข้ามาอีเรียมคันไถปุ๋ยนะครับก็เดี๋ยวจะไปฝากคุณแม่น้องชมพู่ที่กกอกเห็นว่าปลูกบันปลูกต้นไม้บนภูเขากันเยอะนะครับได้มาเราก็ต้องแจกนะครับว่าไงครับแฟนคลับทานข้าวหรือยังไม่เอาเดี๋ยวล้มเดี๋ยวมันล้มเดี๋ยวลูกจะกินข้าวเลยนะครับ เดี๋ยวยังเพิ่งแต่งหน้ามายังไม่ได้ลบหน้าเลยนะครับโอ้งานยุ่ง งานเยอะนะครับตอนนี้ก็ งานรัวๆเดี๋ยวเหตุการณ์ซาลงน่าจะมีอะไรอีกมากนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเรายังโชคดีนะครับที่ยังมีงานเข้ามานะครับยังไม่ โดนอะไรอะงานหายไปสูญเสียยังมีความรู้สึกว่างานยังมีเพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าเราเต็มร้อยอยู่แล้วเราจัดเต็มอยู่แล้วเรามืออาชีพ professional นะครับก็ทำงานอย่างที่บอกว่าเขาจ้างหมื่นเราทำแสนเขาจ้างแสนเราทำล้านนะครับแล้วก็คือลูกค้าน่ารักมากต้องช่วยกันก็จะต้องโพสต์ในช่อง YouTube ช่องFacebook หรือเพจของพี่อุ๊บวิริยะนะครับต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ยังติดตามบางทีช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเลยเดี๋ยวรอเหตุการณ์ดีชาไทยคุณชาไทยกับ มังกรเล้งกลัวกัน <laughs> ตัวเองก็กลัวเหมือนกันจะกินอะไรคิดแล้วคิดอีกนะครับไม่กล้ากินอะไรที่มันแบบ ของเย็นหรือของที่ดูแล้วไม่สะอาดนะครับก็ยังวิตกกังวลเหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับเป็นไงครับฮะอยู่ที่บ้านเป็นไงกันบ้างครับนะพี่อุ๊บยังโชคดีนะวันนี้ไปถ่ายรายการมาก็จะมีสปอนเซอร์สินค้าให้อาหารให้ของมาเยอะมานี่ให้ของมาเยอะเลยน้ำพริกนรกน้ำพริกตาแดงน้ำพริกปลาสลิดนะน้ำพริกโอ้เยอะแยะเลยแล้วก็มี เชียงทอดมีเนื้อปลาสลิดแล่เนื้อทอดกรอบ มีเชียงสองแบบนะรสดั้งเดิมกับรส พริกญี่ปุ่นแล้วก็มี ปลาสลิด อย่างดีสูตรฟัดเกลือโบราณนะฮะเนื้อปลา 97% เกลือ 3% เฮ้ยทวิรัตมานี่ลูก มานี่เร็วเร็วมานี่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 ตัวแสบอ้วนแล้วเนี่ยส้มตำตัวแสบนะครับนี่กาแฟตอนนี้ลูกรักมากอ้วนมากเลยกาแฟน่ารักมากเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอากาแฟน่ารักเดี๋ยวปิดแล้วนะดื้อละอ่ะเดี๋ยวถ่ายกันเร็ว ไม่เอาดื้อส้มตำ ส้มตำ นี่เทอร์มินอลนี่เทอร์มินอล เทอร์มินอลเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับลูกงัวแล้วนะกระโดดแล้วก็แผลทะลุเนี่ยแผลที่ไปทำหมันมาทะลุก็ไม่ลึกมากแผลก็แผลแดงดีนะครับไม่มีหนองก็จะแห้งแล้วนะครับก็คาดว่าน่าจะประมาณ 4-5 พันได้นะฮะเลี้ยงเขาก็ต้องดูแลเขาเนาะใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ดื้อไม่ดื้อกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายน้องแมวให้ดูกันนะครับนี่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 เห็นไหมนี่แต่กินอิ่มกันแล้ววันนี้มีอาหารเม็ด2แบบอาหารกระป๋อง2แบบมีไก่ทอดแกะ ไก่ให้พวกเขานี่นี่ละไง นี่เจ้าเสือ นี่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 เสือใหญ่ นี่นั่งกันเป็นแถวเลยมีร่ำรวย มีร่ำรวยแล้วก็มีใครว่ามี สียอดกุมารมีส้มตำ ไหนกันบ้างเนี่ยเฮ้ย ว่าไงทัพทีมใครอะ ทัพทีมไปไหนวะ ทัพทีมไปไหนลูกทัพทีมไม่เห็นทัพทีมเลยนะครับก็ความสุขนะครับที่อยู่กับพวกเขามีความสุขนะครับโอ๊ยโอ๊ยอย่าเสื้อแม่พังนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งสับตะไคร้กับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลเอ้ยมากัดเสื้อทำไมเดี๋ยวเสื้อพังนะครับโอเคนะครับโอ้ยส้มตำ ส้มตำนี่ดื้อจริงๆ ดื้อมากเลย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวกินข้าวแล้วหิวแล้วนะครับมื้อเย็นนะครับกินดึกเลยนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์พักผ่อนนะครับทำงานรัวๆเดี๋ยววันจันทร์ก็จะมีอัดรายการย้อนรอยคนไปข่าวช่องทีวีพูลชาแนลแล้วก็จะไปหาหมอปลาไปอัดรายการ Club Friday นะฮะของคุณชอดนึกไงน่าจะแถวสุขุมวิทเดี๋ยวนัดได้คุยกับคุณน้ำฟ้าแล้วนะฮะเจอกันนะครับขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกคน นี่ถ่ายให้ดูนี่ นี่ นี่ ร้องเลยเลิก <laughs> นี่เต็มเลย เดี๋ยวชาไทยมาทำห้องให้นะแต่ต้องมาทำเพิ่มเติมนะครับเอ๊ะทำไมเราเสื้อแม่พังหมดเอ๊ะกาแฟ นะครับโอเคนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบาย